สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมความสวยงามของบอนไซนะครับที่ตังกรังอินโดนีเซียนะครับงาน BCI มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้คือต้นที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ สวยมากต้นนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ สวยจริงๆ เทียนทะเลนะครับเทียนทะเลโอ้ต้นนี้ได้ รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ สวยงามนะครับ ต้นนี้สวยจริง ทรงคลาสสิกมาก นะครับต้องดูมุมนี้ด้วย เหมือน ก้อนเมฆลอยอยู่บนฟ้า สวยงามนะครับ โอ้โหนี่ ไซส์กลางๆนะครับไซส์กลางๆไซส์ไม่ใหญ่นะครับพวกนี้ นี่ต้นข่อยบอนไซข่อยเขาเยอะมากนะครับ จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นโมกนะครับโมก สวยๆเขาทำกิ่งดูบึกบึนดีนะครับ นี่ครับ เทียนทะเลนะครับใส่36เซนนะครับ ใส่ในกระถางเมืองบางอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ เหมือนอะไรเหมือนข่อยแต่ไม่ใช่นะครับต้นนี้ไม่ใช่ข่อย โอ้สวยงาม นี่ต้นนี้ได้รางวัลที่3นะครับรางวัลที่3อันนี้ก็อยู่ในไซส์จิ๋วนะครับ โอ้สวยงาม โอ้ บิดบิดโหดโหดทั้งนั้นเลยนะครับสวยงามมาก ก็ชมเป็นแนวทางไปนะครับชมเป็นแนวทางไป ชมไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้ก็ไซส์50เซนขึ้นนะครับ50เซน60เซนนะ40เซน นี่ครับ เพมหน้านะครับเพมหน้าบิดบิด นี่เทียนทะเลนะครับเทียนทะเล โอ้สวยมากเทียนทะเล มาดูโซนนี้นะครับโซนนี้ก็ สวยไม่แพ้กันนะครับฝั่งนี้ นี่ครับความแปลกๆนะครับ40กว่าเซน35เซนนะครับ สวยงามต้นนี้อะไรใบสวยมาก จะบอกว่าหลินสามก็เหมือนจะไม่ใช่ แต่สวยมากครับ โมกเยอะนะครับโมกเยอะ นี่เพมหน้าเพมหน้า โอ้บอนไซเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นไซส์กลางๆนะครับไซส์40เซน50เซน ดูครับเทียนทะเล สวยงามมาก ใบละเอียดยิบนะครับแล้วกิ่งเก่าแก่มากนะครับ โหสวยจริง อันนี้โมกนะครับ โมก ดูเทียนทะเลต้นนี้ครับ ไม่ได้ต่อซากนะครับเนี่ย ของจริงนะครับ ของจริง เทียนทะเลต้นนี้นะครับ มาจากสุราบายานะครับ54 เซนนะครับ เก่ามากเทียนทะเล ซากสวยด้วยต้นนี้ ดูครับ มาดูไซดูไกลเขาดูไซครับ ยอด เขาทำแบบอลังการจริงนะทำกิ่งสุดมากเลย โอ้ยเต้าข้างในเต้ากิ่ง ละเอียดยิบ นะครับตกกระถาง โมกนะครับ ตกกระถาง สวย นี่ไง อ๋อนึกว่าน้ำพรม57 เซน โมกเยอะนะครับ โมกเยอะ โอ้โห นี่เทียนทะเลสนทะเลนะครับ สนทะเล นี่ต้นข่อยอีกแล้วนะครับ ต้นข่อย ต้นข่อยเขาสวยจัง นี่บล็อกวูดนะครับ บล็อกวูดเก่าแก่มาก ลายแตกลายงานะครับ เก่าแก่มาก บล็อกวูดดูลายครับ ลายมากเลย โอ้โห นี่ครับ พวกนี้เป็นโมกนะครับ อันนี้เป็นโมก โอ้สวยมากโมกต้นนี้ สุดจริง นี่เอมนะครับ เอม อันนี้ก็เป็น น่าจะข่อยอีกแล้วนะครับ บอนไซข่อย สวยมาก นะครับก็เยอะมากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ